โอเค ได้ไหมฮะ
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
โอเคนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็ติดตั้ง Audio Lab เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูหน้าตาของแอปนะครับ
หน้า3จาก3หน้า3จาก3
ตีดีดี เข้าไปก็ได้เข้าไปตรงนี้ก็ได้
โอเค
โอเค ตอนนี้อยู่ที่ตัวแอปพลิเคชันกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยินดีต้อนรับสู่แอร์เท่าที่คุณต้องไปยินดีต้อนรับไป
ให้กดถัดไปเลยนะครับ
คุณสมบัติปรับแต่งเสียงเพิ่มความก่อนหน้านี้ไป
ถัดไปอีกนะครับ เหมือนการติดตั้งแอป
โดยการใช้แอปพลิเคชันให้สิทธิ์ในการจัดเก็บก่อนหน้านี้
อันนี้ไปที่ให้สิทธิ์ในการจัดเก็บนะครับ
อนุญาตให้เข้าถึงอนุญาตให้ปฏิเสธอนุญาตโดยการใช้แอปพลิเคชัน
พูดได้เลยเนี่ย โอ้
ก่อนหน้านี้
เออ
ให้กดถัดไป
ให้กดถัดไป
ก่อนหน้าไปขอบคุณหากคุณมีข้อมูลข้อเสนอแนะต้องการความช่วยเหลือ
ถัดไปอีกครับ
ขอบคุณ
ถัดไป เสร็จแล้วก็เข้ามาที่หน้าหลักนะครับ
แปลงเสียงบันทึกเสียง
วันนี้เราจะมาลองใช้กันให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองแปลงเสียงให้ดูก่อน EP นี้
ครับ
แปลงเสียงประกาศสำคัญเพื่อค้นหาอัลกอริทึมการค้นหาบทประพันธ์และการเปลี่ยนตกลงได้ประกาศสำคัญตกลงได้
อันนี้ให้ตอบอะไรครับ
ให้ตอบตกลงได้ครับ
กลับมุมมองรีเฟกค้นหาเพลงคำศิลปินไม่รู้จักสิ่งนั้นนาที
อะไรก็ได้ อันนี้ก็แล้วกัน โอเค มับลงไป
เสียงการเรียนเพลงสิบบอกรูปแบบเสียง MP3
ลองดูนะครับ
รูปแบบ
แล้วก็
เมื่อได้แล้วให้ไปที่ไหน
ที่บันทึกครับ
ประมาณเวลาสาย
เสร็จแล้ว
ฮ่า
ฟ้าใสทำการโทรออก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 ฟ้าใส
ดีนะครับ
โทรออกฟ้าใสทำการโทรออกฟ้าใส
เออ
โทรออกฟ้าใสทำการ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 โทรออก
อ้าว
เออตลกแต่
ฟ้าใสทำการโทรออกฟ้าใสทำการโทรออกฟ้าใสทำการโทรออกฟ้าใส ทำการโทรออก ฟ้าใสทำการโทรออก ฟ้าใสทำการโทรออก ฟ้าใสทำการโทรออก
อ่ะ
นี่นะ ประมาณนี้
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ใน EP ที่ 3 น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ